ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวน้องชายจะเข้าไปดู ในนั้นว่ามีอะไรหรือเปล่า
อ้าม เล็ก
ว่า
เอ้ยเกิดเรื่องละ มีซากกระดูกอะไรไม่รู้เต็มเลยเนี่ย ส่งกลิ่นแรงมากเลย
ใช่เหรอ
เออ เออ
พี่ครับ กลิ่นแรงมากพี่
เข้ามาดูดิโอ้โหเต็มไปหมด
มาก
โอ้ไม่ไหววะเดี๋ยวอ้วก
ถ้าใครบางคนกำลังทานข้าวอาจจะกินไม่ลงเลยก็ได้ หน้ามืดเลยพี่กลิ่นแรงมาก สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่
สวัสดีครับ
FC ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับ
ครับผมทุกคนครับวันนี้น้องชายผมกลับมาพักผ่อนแล้วก็ มาขอเดินทางเข้าป่ากับผมด้วยซึ่งวันนี้ผมกับน้องชายมีแผนจะไปหาเจ้ากอลัมพี่ๆแต่ว่าผมไปดูที่ถ้ำแรกก็ทุกคนจะไม่อยู่นะ เราก็เลยมาถ้ำที่สองก็คือเป็นจุดที่เป็น น้ำตกไหลลงมาพี่ๆนะ
ใช่
ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้น้ำเยอะน้อยแค่ไหนทุกคนนะจะไปดูกันว่าเจ้ากอลัมมันยังอยู่ถ้ำหรือเปล่าหรือมันออกไปหากินหรือเปล่าทุกคนนะ ต้องบอกว่ามันโดนปล่อยตัวมาจากเมืองลับแลแล้วทุกคนนะที่มันโดนทำโทษไป ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันอาจจะโกรธเกลียดพวกเราหรือเปล่าหรือว่าแค้นพวกเราหรือเปล่ารวมถึงตัวประหลาดหรือว่าเจ้าบุญช่วยด้วยที่ อะไรว่าอะไร ทำให้มันต้องกลับไปอยู่ในเมืองลับแลที่โดนขังไว้ในคุกใต้ดินพี่ๆ โอเคทุกคนเดี๋ยวขอกำลังใจคนหนึ่งและหนึ่งแชร์พวกเราด้วยแล้วก็เดี๋ยว จะไปหาเจ้ากอลัมกันแล้วก็เรามีพวกขนมน้ำมาฝากมาแล้วทุกคนนะไม่รู้เจอตัวมันหรือเปล่าไปหาเจ้ากอลัมกัน
เอา ใช่
ผมกับน้องชายก็เดินมาได้ระยะนึงนะก็เดินมาพักไป <coughs> ตอนนี้ก็ เหลือไม่ไกลนะกินนะ
ใช่มันไกลเท่าไหร่ละ
วิโอ้โหทุกคน ไส้เดือนมันหนีจาก ใต้ดินขึ้นมาบนบกแล้วเพื่อมาอาบแดดพี่ๆนะเพราะว่าใต้ดินเย็นมากช่วงหน้าหนาวมันจะออกมากันเยอะมากพี่ๆสังเกตได้ว่าหน้าหนาวนะไส้เดือนจะออกมาตายเยอะมากเพราะมันหนีจากใต้ดินออกมา
ไม่ใช่เลย อ่ะ
ฮะ
เดียว
นั่นทงนั้นเบ้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราต้องเดินตามน้ำนี้ไปพี่นะ แล้วก็ <coughs> จะไปถึงถ้ำกอลัมเนี่ย ไม่รู้จะเปียกหรือเปล่า เราพยายามจะเลี่ยงน้ำให้มากที่สุดพี่ น้ำใสมากพี่แต่ว่าต้องบอกว่าน้ำเริ่มจะแห้งแล้วนะคุณนะ
มุดอย่างเดียว
มุดอย่างเดียวตอนนี้ ถือกล้องพี่หน่อย ให้น้องชายผมถือกล้องก่อนนะ
ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยมาแต่ที่เนี่ย
โทษครับต้องบอกว่า เรา ต้องใช้ความอดทนมากนะในการเดินทางเข้าป่าเนี่ย ต้องแรงตัวมากเลย
เล็ก เริ่มถึงทางเข้าแล้ว กูพอจะจำได้ละ
ใช่ เดินนำใช่ป่ะ
ใช่
ที่เดินนำใช่ป่ะ
กูพอจะจำต้นไม้พวกนี้ได้ที่กูมา
ใช่นะก่อนจะถึงถ้ำกอลัมมันจะมีต้นไม้พวกนี้ใหญ่ๆเนี่ย น้องชายก็กลับมาพักที่บ้านทุกคนนะแต่ว่า ไม่อยู่บ้านเฉยๆนะคนนะขอเข้าป่าผมด้วย ซึ่งวันนี้ผมกับน้องชายเนี่ยตั้งใจจะมาหาเจ้ากอลัมมากๆเลยนะ
มันก็ไม่ได้เป็นเมืองนานแล้ว ตั้งแต่มันออกมา
ใช่ ไม่รู้ว่ามันจะโกรธแค้นพวกเราหรือเปล่าที่เรา พามันต้องเข้าไปอยู่ในคุกใต้ดินของเมืองลับแลทุกคนนะ
วางลื่นนะ
ตรงนี้เคยมีฤาษีนะ ฤาษีมา จัดการกับผีป่าสาวทุกคนนะตรงนี้ที่มัน ยั่วยวนฤาษีจนแบบว่าอยากให้ฤาษีมีอารมณ์ทุกคนนะ ดูวังเวงมากเลยพี่
ถึงอันนี้ละ ด่านที่สองแล้ว ได้ถึงแล้วด่านที่สอง
ตรงนี้แหละเราจะเปียกกันหรือเปล่าเนี่ย
เที่ยวเที่ยว หาทาง
ไปได้ไหม เครื่องบนเหรอ
ได้
ไปได้เหรอ
ได้
มีทางไปป่ะ พี่ว่าแบบนี้ง่ายกว่าไหม
เฮ้ยเนี่ยตรงนี้ไง
เออไปก็ได้ไป เดี๋ยวน้องใจลงไปข้างบนนะคนนะมีทางลงอยู่ เรามารับกล้องพี่นะ
ได้
ระวัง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  เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องพี่ อ่ะ ต้อง โยกกล้องไปโยกกล้องมาพี่ตรงนี้เริ่มไปแล้วเพราะหนังตื้อแล้ว
ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย ต้องไต่พูดนะ
เพื่อ PFC แล้วก็เพื่อคนดูทุกคนนะเราทำได้ ลำบากเราต้องทนเพราะว่าเราต้องการทำคลิปออกมาให้มันดูน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าดูนะคนนะ
เลยจุดตรงนี้ไปเดี๋ยวก็ถึงละ
ตรงนี้ต้องมุดหน่อยทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นร่องแคบแล้วก็มี กอไผ่ล้มมาเยอะมากพี่ไปกินไปก่อนไปเดี๋ยวพี่เดินตามไป ไม่รู้ว่าเจ้ากอลัมจะรู้หรือยังว่าเรามา
ระวังน้ำนะ
โอเค
น้ำระวัง
ใช่ใช่เป็นหนาม ที่เคยโดนเกี่ยวอยู่ทุกคนเนี่ยหนาม
จับ
ต้องระวังให้ดีนะทุกคนนะ อ่ะพี่ก้อง
โอ้ยเจ็บ ยกกล้องไปมาไปมา มึนไปหมดละ
โอ้ หนามพวกนี้มันจะฝังเขี้ยวไว้ทุกคนนะ มันจะฝังไว้เลยมันจะเจ็บมากถ้าโดนนะ
มี โคตรเยอะ
พี่จะขอนั่งพักแป๊บนึง
นั่ง
เพราะว่าเรามุดมันเนี่ยเราโดนหนามเกี่ยวนะเยอะมาก ทุกคนผมห้อยพระ ห้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วยทุกคนนะป้องกันอันตรายจาก ภูตผีปีศาจในป่าทุกคนนะเราไม่รู้ว่า ใครเป็นใครบ้างทุกคน วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าแดดออกสวยมากพี่ อากาศหนาวแต่ว่าเวลาแดดออกเนี่ยมันก็เริ่มเพิ่มความอุ่นให้เราแล้วคนนะ ไปบ้านเกต
น้ำเกี่ยวมึงเนี่ยนะ
ให้อยู่บ้านไม่ยอมอยู่คนนะอยากเข้าป่า
อืม เนาะ หาอันนี้ไง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่ได้อยู่เฉย
ดีแล้ว เราสองคนขอนั่งพักสักครู่พี่ๆเพราะว่า มุดไปมุดมาเนี่ยปวดเอวทุกคนนะ
ไม่ไกลเท่าไหร่เดี๋ยวก็ถึงละ
อยู่ข้างหน้าเราถึงแล้วนะ
ใช่
ไม่รู้เจ้ากอลัมอยู่หรือเปล่าพี่
เดินมาไกลพอสมควรนะ
ไกลมาก
เหนื่อยเอาเรื่อง
ใช่ ป่ะ ลุยกันต่อ ค่อยเดินระวังลื่นตรงเนี้ย ขอค่อยๆเดิน
ว่าหินมันล้ม หิน
เนี่ยถึงแล้วคิดพี่ตอนนี้เราถึง
แล้ว
ถ้ำที่เจ้ากอลัมอยู่แล้วทุกคนนะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่หรือเปล่า
น้ำไปอยู่ในถ้ำแล้ว มันอยู่หรือเปล่า
แต่ผมไม่เจอที่ถ้ำหลักทุกคนนะถ้ำหลักก็คือถ้ำใหญ่ที่มันอยู่อ่ะ ก็เลยมาดูถ้ำนี้พี่ ก็หวังว่ามันจะอยู่นะ กล้าเรียกไปกิ
ลองเรียกมันดู
ไม่รู้ว่ามันจะโกรธหรือว่าโมโหเราหรือเปล่าที่ เคย จับมันเข้าไปอยู่คุก ใต้ดินของคนลับแลทุกคนนะ มันทำผิดกฎของเมืองลับแลทุกคนนะ มันไม่ซื่อสัตย์ โอเคทุกคนเดี๋ยว
เดี๋ยวกูตะโกนเรียกมันดูป่ะ
น้องชายจะเข้าไปดู ในนั้นว่ามีอะไรหรือเปล่า
กอลัม เจ้ากอลัมข้ามาเยี่ยมเจ้า เขาอยู่ไหม ข้าไปหาพวกเจ้า
ก็ระวังนะอย่าเพิ่งไว้ใจมัน
ทำเราเจ้าไม่เห็น
ผมไม่รู้ว่ามันโกรธพวกเราหรือเปล่าพี่
เจ้ากอลัมอยู่ไหม
อยู่ไม่เก็ต
ไม่ตอบกลับมาเลยวะ ปกติถ้าเรียกมันดังขนาดนี้มันก็จะโผล่หน้าให้เราเห็นแล้ว
อยู่คนนี้ ทุกคนเราพูดดังมากเลยนะ อยู่ในถ้ำเหรอเก็ต
เดี๋ยวลองเข้าไปตะโกนเรียกในถ้ำดูเพื่อมันจะได้ยิน
ได้
รออยู่นี้ก่อนนะ
น้องชายผมเข้าไปอยู่ในถ้ำมาพี่ว่า
ลงมาลำ
มันอยู่หรือเปล่า
ลงมาลำ เล็ก
ว่า
เฮ้ยเกิดเรื่องละ
อะไร
มีซากกระดูกอะไรไม่รู้เต็มเลยเนี่ย ส่งกลิ่นแรงมากเลย
ใช่เหรอ
เออ เออ
พี่ครับ กลิ่นแรงมากพี่
เข้ามาดูดิโอ้โหเต็มไปหมดเลย
เราเจอทั้ง กระดูกสัตว์อะไรเก กระดูกสัตว์หรือว่ากระดูกคนไม่รู้พี่กลิ่นแรงมากพี่มันเอาเข้ามากินนะทุกคนนะ
สาบมากเลย เข้าไปดูเข้าไปใกล้ๆไม่ไหวหรอเดี๋ยวอ้วก
พี่กลิ่นแรงมาก
โอ้ไม่ไหววะเดี๋ยวอ้วก
ผมไม่ขอถ่ายนะพี่บางคนอาจจะทานข้าวอยู่ อาจจะทำให้เสียอรรถรสทุกคนนะ
ไว้
กลิ่นแรงมาก
ก่อนลำนี้ น่าจะเอามากินข้างในเนี้ย
มันล่ากมากินไปพี่
ว่ามันเครียดอะไรหรือเปล่าวะ
ไม่ไหว
กินแรงที่ไหน
กลิ่นแบบ
ติดจมูกออกมาเลยอ่ะ
ใช่แล้วมันก็อดอวยอยู่ในถ้ำทุกคนนะกลิ่นมันนะ
ไม่ไหว
กลิ่นแรงมาก
ในถ้ำก็ไม่อยู่มีแต่ซากอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ไม่รู้ว่ามันไปไหนพี่มันลากซากบางอย่างมากิน ในถ้ำแล้วก็มันก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วมันก็ไปไหนไม่รู้พี่ กลิ่นแรงมาก
โอ้ไม่ไหวเลย กลิ่นแรงที่ติดจมูกออกมาเลย เอาไงดีอ่ะตอนนี้เราไม่เจอมันด้วย
พี่ครับ ตอนนี้ เราไม่รู้ว่ากอลัมน์ไปไหนนะ แต่สิ่งที่มันเอามากินคือแบบ เหม็นเน่ามากเลยพี่ ผมขอไม่ถ่ายให้เห็นแล้วกันมันดู ถ้าว่าใครบางคนกำลังทานข้าวอาจจะกินไม่ลงเลยก็ได้
แบบ
หน้ามืดเลยพี่กลิ่นแรงมาก
เกือบ10 กว่าตัวเกือบ10 กว่าล้านอ่ะ
ไม่รู้เป็นร่างคนมั้งหรือเปล่าพี่นะ ไม่รู้ว่ามันอะ คิดได้ยัง สำนึกหรือยังแต่จะลองนั่งรอมันสักแป๊บหนึ่ง มันอาจจะกลับมา
ว่ามันน่าจะไปหาอาหารมา
อืม
มันไปหาอาหารมั้ง เอามากองไว้อะ
อืม
เยอะเกินมันก็ เหมือนมันโลภอะเอามาเยอะเกิน
กลิ่นแรงมากที่จมูกเลยพี่ ผมไม่อยากถ่าย ไม่ขอถ่ายด้วยเป็นภาพที่ไม่ดีแล้วก็ อาจทำให้พี่หลายคนก็ อาเจียนออกมาเลยก็ได้ โอ้เย็นมากน้ำเย็นมากพี่แต่ใสนะ น้ำมืดเลย เดี๋ยวรอมันสักครู่นะกินนะ
นั่งรอมันก็
เพื่อมันกลับมา ลูกมา
กิน รอมันสักแป๊บนึง
ใช่รอมันก่อน
ให้มันยังไม่กลับมา
เรามาไกลไง
ใช่
เรามาไกลพี่เท่ากับแบบไม่มีอะไรเลยมันก็เสียเที่ยว เดี๋ยวเราดูมันก่อนนะ กิด
ว่า คืออะไรอ่ะ
มีใครซุ่มมองอยู่ข้างบนวะ พี่เนี่ย มันซุ่มมองช่องเนี้ยพี่ไม่รู้ว่าใครพี่
กอลัมบอก
ผมหันไปปุ๊บมันก็รีบวิ่งไปเลย
กอลัมบอก
ไม่น่าใช่กอลัมมันไม่ค่อยเหมือนกอลัมไม่คิด มีใครมาอยู่ในถ้ำกอลัมหมอกิด นะคิดนะ
หรือว่า
ใครเอาซากอะไรมากินหรือเปล่า
ไอ้พวกเศษข้างในนะพวก นะอาจไม่ให้กอลัมหรือเปล่า
ใช่อาจจะไม่ใช่กอลัมมันกินหรือเปล่า นี่เหมือนมี ผู้ชาย ผอมๆทุกคนนะถอดเสื้อผ้า ผมยาวๆพี่ ยืนมองอยู่ด้านนู้น แล้วก็หายไปเลย อาจจะไม่ใช่กอลัมก็ได้กิจที่เอาของมากินข้างในเนี้ย เพราะว่า
มันก็น่าคิดอยู่ไอ้ส่วนนี้
มีทั้งเศษกระดูกเก่าซากกระดูกเก่าๆใหม่ๆผสมกันหมดเลย
อืม
เป็นซี่โครงเนี่ยไม่รู้ว่ามีคนบ้างหรือเปล่า เนาะ
ว่าไม่น่าจะให้กอลัมแล้วแหละ เพราะอันนี้เล็ก เล็ก ที่กอลัมที่มันโดนจับเนี่ยเข้าไปอยู่ในคุกอ่ะ มันก็ไม่เคยกินเนื้อพวกนี้นะพวกเนื้อดิบเนื้อสดอ่ะ
ใช่ไหม
ถ้า
ทุกคนน้องผมว่าตอนที่เอากอลัมเข้าไปใน คุกใต้ดินของเมืองลับแลเขาไม่ให้กินเนื้อสดหรือว่าไม่ให้กินอะไรสดๆนะมีแต่อาหารปกติ แต่ มาครั้งนี้ในถ้ำเจ้ากอลัมนี้เราเจอเป็นกระดูก
ซากมันจะซาก
ทั้ง ของเก่าของใหม่แล้วก็ซี่โครงต่างๆอ่ะมันเหม็นมากพี่ๆเหม็นสาบมาก เหม็นเน่าอ่ะ
เอาไว้ใกล้นี่โอ้โหกลิ่นติดจมูกออกมาเลย
ใช่พี่ๆผมเลยไม่อยากถ่ายให้เห็น ผมพูดแล้วผมจะอาเจียนนะว่าผมขอแบบ โอ้ไม่อยากพูดเลย เป็นภาพที่น่ากลัวด้วย
นี่มันไอ้คนนั้นมันเห็นเราอยู่นี่มันเลยไม่กล้าลงมาบอกที่นี่
น่าใช่หรือเปล่า
เพราะมันต้องซุ่มดูเราอยู่ตอนนี้
มันโหนตามต้นไม้บอกว่ากิจมันซุ่มดูเราอยู่หรือเปล่าวะ
น่ามองอยู่เนี่ย
ฮะ
ไปแล้ว
เจอใคร
ชายร่างผอมๆเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เหรอตรงไหน
ข้างบนนะ มัน
พี่
มันขึ้นมา
น้องบอกว่าเจอมันโผล่มาตรงนี้พี่นะตอนที่ผมหันไปมองอีกทางหนึ่ง โผล่มาข้างบนนี้พี่มายืนมองน้องชายอยู่
พอ หันมันมองใช่ไหมผมกลับไปเลี้ยวปุ๊บ หายไปเลย
ไวมากแต่น้ำเยอะจิตทุกคนครับ ผมว่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ชายผอมๆผมยาวๆเนี่ยน่าจะเอา กระดูกต่างๆมากินตรงนี้หรือเปล่า กอลัมไม่รู้หรือเปล่าเนี่ย มาอยู่ที่กอลัมมากิน
น่าคิดอย่างนี้
ใครออกมา
นี่เอะใจที่กอลัมมันบอกว่าไม่มีใครรู้นี่แหละ
ใช่แล้วทำไม ไอ้ตัวนี้มันอยู่ที่ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าคิดอีกแง่มุมหนึ่งคือทาสกอลัมหรือเปล่า
หืม
ทาสมันหรือเปล่าลูกน้องมันอะ
ไม่รู้ว่ะ
ก็จะเป็นไปได้กินเนาะ อาจเป็นไปได้เนาะ ทุกคนครับตอนนี้ผมกับน้องชายเนี่ยสงสัยมากว่า
เริ่มแปลกๆแล้วเหรอ
ทำไม มีซี่โครงกระดูกต่างๆทั้งของเก่าแล้วของใหม่เนี่ยอยู่ข้างในเต็มไปหมด ทั้งที่ว่า
เฮ้ยใครวะ
ใครคิด
มันซุ่มๆมองๆอยู่เนี่ย เนี่ยขึ้นไปเลย
คิดเอามาทัดจุดไล่กิด เรียกมันออกมาดิ
กูมันนัดหนึ่งก่อนนะ
จุดคู่ไปดิ ระวังจิตมันอยู่ด้านบนมันได้เปรียบทุกคนนะ มันได้เปรียบมากกว่าเราเราต้องระวังว่ามันจะใช้สิ่งของต่างๆโยนมาหาหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เราอยู่ ร่องกลางของหุบเขาเนี่ยเราเสียเปรียบมากเลยพี่ ถ้าเราโดนโจมตีเนี่ยเราเสียเปรียบสุดๆเลยก็คือโดนเต็มๆ
ไม่ฉีกเลย
เป้าอยู่นะ ระวังจิตทุกคนผมก็พยายามหามองว่า มันแอบซุ่มดูเราอยู่หรือเปล่าพี่
เดี๋ยวอยู่ข้างบนนี่เองไอ้สัส เฮ้ย เดี๋ยวอยู่ข้างบนหินนี่เองเลย
พี่ มันแอบอยู่บนนี้พี่กิดเรียกมันลงมาดิ มันลงมาไหมพี่
เฮีย
โดนไหม
แบบวิ่งกระจายทีนี้
วิ่งมาแล้วเหรอ
วิ่งไปแล้ว
พี่วิ่งมาแล้วทุกคนนะวิ่งไปแล้ว พอกิดพอพอกิดพอ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับน้องชายจะนั่งรอมันนะดูที่มันจะโผล่หัวออกมาไหม จะได้เจรจากับมันว่ามันมาอยู่ที่นี่หรือเปล่าหรือมันเอาของเน่าๆมากินนี่หรือเปล่า
ว่าหรือว่าจะถามมันถ้ามันมาแล้วก็ถามมันว่า
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวรอดูก่อน มาเพื่อนเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆทุกคนนะ
กอลัมนี่มันมาเฝ้าที่นี่หรือว่ายังไง
ใช่
จะถาม
ใช่ใช่ ไปกิดลงมาก่อนลงมาก่อนกิดเดี๋ยวมันโจมตีเรา